ว่าจะมีบูธกิจกรรมต่อไปเพราะว่าเราเป็นสปอนเซอร์หลักในการจัดการแข่งขันฟุตบอลนะคะ เอ เอฟ League ภูมิภาคนะคะดิวิชั่นสองนี้ด้วยนะคะต้องบอกว่านะคะตั้งแต่ดิวิชั่นแรกแล้วนะคะเราก็เป็นสปอนเซอร์หลักในการจัดการแข่งขันฟุตบอลด้วยซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมดีเลยนะคะในการแข่งขันครั้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับนะคะการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ League ภูมิภาคดิวิชั่นสองค่ะวันนี้นะคะทางบูธกิจกรรมเรานะคะก็มีการลุ้นของรางวัลมากมายนะคะวันนี้นะคะให้ท่านได้ร่วมสนุกกันแบบง่ายๆเลยกับกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะคะกับนะคะลุ้นทองทั่วไทยนะคะตัวนี้เอกับ เอ เอส นั่นเองนะคะ เอ เอส
That didn't do that. Mm, life is so peculiar. You get so wet in the rain. You know it too. Mm-hmm. You get so warm in the sunshine. Get my suntan. That didn't.
วันนี้ True Vision ให้คุณสัมผัสความยิ่งใหญ่ของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ สดครบ สามร้อยหก แมตช์พร้อมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียง สามร้อย บาทต่อเดือนกับ True Knowledge Package สมัครด่วนที่ True Vision
ปรากฏการณ์แห่งการผสานสองพลังอัจฉริยภาพ กำเนิดนวัตกรรมระดับเทพ Yamaha ที ที เอ็กซ์
ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี Worldwide Computer พบกับสินค้าราคาพิเศษสุด Acer Iconia Tab ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ปรินเตอร์เก่าแลกปรินเตอร์ใหม่ ซื้อโน้ตบุ๊กรับของแถมฟรีกว่า ยี่สิบ รายการ Worldwide Computer กับ สิบห้า ปีที่คุณไว้วางใจ ฉลองครบรอบ สิบ
หากพวกเรากำลังสบายจะส่งเสียงพัดบ๊อกบ๊อก
หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพัดเมียวเมียวร้านหมาอมฮอน ตรงข้ามบาร์สยาม โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์
หากพวกเรา
Advice Distribution แพร่สาขาทุ่งกวาวตรงข้ามสพทแพร่เขตหนึ่งโทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด สาขากาดน้ำทองโทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า คอมพิวเตอร์ถูกๆที่ไหนก็มีแต่ดีๆต้อง Advice Distribution แพร่ยินดีต้อนรับ
ซี เค ยางยนต์ and Service.